เงินจนกว่าคดีจะสิ้นสุดนะคะติดตามรายละเอียดได้จากรายงานพิเศษของทีมข่าวการเมืองค่ะ
เมื่อวันที่ 26 มกราคมที่ผ่านมา นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีได้เดินทางมาตามนัดไต่สวนของศาลปกครอง คดีที่นางสาวยิ่งลักษณ์ยื่นฟ้องพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและคณะที่มีคำสั่งทางปกครอง ให้นางสาวยิ่งลักษณ์ชดใช้ค่าสินไหมทดแทน
ของกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดนะ เพราะเวลาฝนที่เข้ามาวันนี้มันมาหลายทางด้วยกันมันต้อง
35,000 ล้านบาท ในคดีทุจริตโครงการรับจำนำข้าว ที่ผ่านมานางสาวยิ่งลักษณ์ไม่เคยเข้าให้ปากคำต่อคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงความผิดทางละเมิด ของสำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีแม้แต่ครั้งเดียว แต่ตอบโต้มาโดยตลอดว่ากระบวนการทางการปกครองดังกล่าวไม่ชอบธรรม เพราะรัฐบาลเลือกใช้อำนาจทางปกครองแทนการต่อสู้คดีแพ่งตามกระบวนการยุติธรรม ภายหลังจากเข้าชี้แจงต่อศาล นางสาวยิ่งลักษณ์ได้ให้สัมภาษณ์ถึงความรู้สึกว่าการถูกคำสั่งทางปกครองยึดทรัพย์สินครั้งนี้เปรียบเสมือนมีหนี้สินก้อนโต
ก็เป็น ตามหลักนิติธรรม
ทำให้สิ้นเนื้อประดาตัว
สากลจริงแล้วเนี่ยช่วงที่ระหว่างที่คดียังพิจารณาแล้วก็ยังไม่เป็นที่สิ้นสุด ถ้าเกิดทรัพย์ต่างๆต้องถูกยึดและอายัดทรัพย์ไป ก็เป็นความเดือดร้อนอย่างมากมายแล้วก็เป็นความทุกข์ใจ เศร้าใจถ้าใคร มาเจอประสบตรงนี้เนี่ย จะเป็นภาวะเดือดร้อนยังไงแล้วก็ไม่ใช่ลำพังแค่ตัวดิฉันก็จะเดือดร้อนถึงครอบครัวหรือทุกคนด้วยค่ะก็ได้มาชี้แจงค่ะจริงก็มีเยอะอะค่ะ <laughs> ถ้าจะให้โอกาสก็มีเยอะค่ะเพราะจริงๆแล้วยากจากการพรรณนาวันนี้ก็คือเป็นความลำบากใจเป็นความทุกข์ที่ได้รับจนบรรยายไม่ออกอะค่ะ เจอหนี้ก้อนโตมหาศาลที่เรียกว่า ชั่วชีวิตก็ไม่มีทางใช้หมด แล้วยังจะมาเจอเรื่องของทรัพย์สินนะคะที่ว่าถ้าเกิดไม่ได้ชำระ ถูกยึดอายัดทรัพย์ต้องขายทอดตลาดก็เหมือนคนที่สิ้นเนื้อประดาตัวเลยค่ะอันนี้มันก็หนักอะค่ะก็ขอพูดสั้นๆแค่นี้เพราะไม่รู้จะบรรยายยังไงแล้วอะค่ะนะคะ
ก่อนหน้านี้พลเอกประยุทธ์ได้ออกคำสั่งให้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงความผิดทางละเมิดเมื่อเดือนเมษายน ปี 2558 โดยมีนายจิรชัยมูลทองโรย ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน พร้อมส่งหลักฐานทั้งหมดให้คณะกรรมการพิจารณาความรับผิดทางแพ่งของกระทรวงการคลังที่มีนายมนัส แจ่มเวหา อธิบดีกรมบัญชีกลางเป็นประธาน จนเมื่อวันที่ 21 กันยายน ปี 2559 นายมนัสได้ลงนามรับรองมติที่ประชุมคณะกรรมการพิจารณาความรับผิดทางแพ่ง ให้เรียกค่าเสียหายจากนางสาวยิ่งลักษณ์ 35,000 ล้านบาท คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ 20 ของมูลค่าความเสียหายทั้งหมด 180,000 ล้านบาท ต่อมานายกรัฐมนตรีได้ใช้อำนาจตามมาตรา 44 สั่งการให้กรมบังคับคดีมีหน้าที่ยึดทรัพย์ เนื่องจากกระทรวงการคลังต้นเรื่องไม่มีความพร้อมที่จะดำเนินการ ซึ่งนางสาวยิ่งลักษณ์มีเวลายื่นอุทธรณ์ต่อศาลปกครองภายใน 90 วัน ไม่เช่นนั้นจะต้องถูกดำเนินการยึดทรัพย์สินตามคำสั่งดังกล่าว กระทั่งต้นเดือนมกราคมปี 2560 นายนพดลเหลาทอง
ในส่วนของตัวผู้ฟ้องให้ทางฝ่ายถูกฟ้องแล้ว
ทนายความของนางสาวยิ่งลักษณ์ได้ยื่นอุทธรณ์ขอให้ยกเลิกคำสั่งทางปกครอง
ทางฝ่ายตัวผู้ ถูกฟ้องยังไม่ได้ทำคำชี้แจงไปยังศาล
เรียกค่าสินไหมทดแทน
อยู่ระหว่างการขอขยายเวลา
35,000 ล้านบาท คดีทุจริตโครงการรับจำนำข้าว และขอให้ทุเลาการบังคับคดีหรือการยึดทรัพย์ เนื่องจากมีคดีที่เกี่ยวเนื่องกัน ยังอยู่ในระหว่างการพิจารณาของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
การออกคำสั่ง ให้ชดใช้ก็มีผลมาจากการตั้งคณะกรรมการขึ้นเองสอบเองสรุปผลเองโดยยังไม่ผ่านกระบวนการพิจารณาของศาลหรือของหน่วยงานใดนะ ในส่วนการกำหนดค่าเสียหายก็ไม่ชอบตามหลักเกณฑ์ของกฎหมายครับ
ก่อนหน้านี้ศาลปกครองกลางยังได้รับคำฟ้องของนายบุญทรงเตริยาภิรมย์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์และนายภูมิสารผลอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ที่ให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเป็นเงิน 1,700 ล้านบาทและ 2,300 ล้านบาทตามลำดับ กรณีอ้างว่าผู้ฟ้องคดีทั้งสองได้ร่วมกันทุจริตโครงการระบายข้าวแบบรัฐต่อรัฐหรือ G2G และมีการนัดไต่สวนคำขอคุ้มครองชั่วคราวไปแล้วเมื่อวันที่ 28 ธันวาคม ปี 2559 แต่จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีคำสั่งใดๆออกมา ธรเทพ อังประทีป ข่าวจริง Springnews รายงาน